สวัสดีครับวันนี้จะมา ทำสวิตช์ปิดเปิดกันคนยืมรถนะครับหรือกันขโมยก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนมากถ้าเราถอดกุญแจไปใช่ไหมครับ ถ้าขโมยมันจะเอากุญแจออกแล้วมันจะทำตรงนี้ใช่ไหมครับ นะครับแล้วผมจะมาทำให้ดู นะครับนี่ผมทำมาไว้แล้วสวิตช์ตัวเนี้ยสวิตช์หลอกนะครับ ปิดเปิดนะครับปิดเปิดได้นะครับ เราเปิดกุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจมาดู ทำงานนะครับ ทำงานใช่ไหม ทำงานนะครับผม แล้วทีนี้ลองสตาร์ทดู สตาร์ทติดนะครับ ติดนะครับ แล้วทีนี้ให้มาดูตรงนี้เนี่ย ต่อขึ้นจากคอยเนี่ยครับ เป็นสวิตช์ปิดเปิดแล้วทีนี้ผมมาเพิ่มกล่อง กำลังตัวหนึ่ง กล่องไฟนะครับกำลังคือตัวนี้นี่ผมซื้อมาเปลี่ยนมาไม่ใช่มาเปลี่ยนมาเพิ่มกำลังให้แรงกว่าเดิมนะครับแล้วทีนี้ผมทำสวิตช์มา เนี่ยเขาเรียกว่าสวิตช์กันคนยืมนะครับ กันคนยืมรถนะครับหรือเราไปจอดไว้หรือลืมถอดกุญแจออกถ้ามีคนมาเปิดสวิตช์กุญแจมันก็ เปิดได้แต่สตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์นี้ให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม ปิดสวิตช์ตัวนี้ก็ดับนะครับเครื่องแล้วทีเนี้ยมาดูตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ไฟจะขึ้นโชว์ตลอดนะครับเดี๋ยวยังไม่ปิดสวิตช์นะครับเดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์นะฮะดูนะฮะ ดูนะครับปิดปั๊บนะครับดับใช่ไหม ดับแล้วพอผมเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดกุญแจปั๊บติดนะครับ ติดถ้าปิดตัวนี้ไว้อยู่ ปิดสวิตช์ตัวนี้ไว้อยู่แล้วให้สตาร์ทดูนะครับว่าจะติดไหม ไม่ติดนะครับ เพราะว่าไฟจากคอยตัวเนี้ย นะครับ ไฟจากเครื่องอ่ะ เนี่ยผมทำกล่องเห็นไหม กล่องตัวนี้หาซื้อได้นะครับ กล่องตัวนี้ตัวเพิ่มไฟนะครับ กล่อง นะครับ สายไฟเนี่ย ดูนะครับ สายไฟต่อจากตรงนี้มาเข้ามา กล่องตัวนี้จากกล่องตัวนี้วิ่งออกมานะครับมาสายสีนี้ออกมาเข้าสวิตช์ ปิดเปิดแล้วก็เข้ามาถึงจะเข้ามาคอยนะครับแล้วก็จ่ายลงไปหัวเทียนนะครับ แต่ถ้าเปิดไว้อย่างเงี้ย สตาร์ทไม่มีติดนะครับ ไม่มีติดสตาร์ทให้ดูแล้วนะครับแล้วไฟกล่องตัวเนี้ย ผมซื้อมาเพิ่ม กำลังไฟนะครับดีมากเลยนะครับ กันได้หลายอย่างกันหนึ่ง กันหนึ่งกันขโมย2กันคนยืม3กันลูกขี่รถไปเล่นนะครับ ได้หมดนะครับ กันขี่รถเล่นหรือใครมายืม ไม่อยากให้ใครยืมก็ต้องทำแบบผมนะครับ นี่ผมทำให้ดูว่าใส่สวิตช์ตัวนี้เข้าไปส่วนมากจะไม่รู้จะไม่มีใครทำนะครับ นี่ผมทำให้ดูว่า แล้วทีเนี้ยรถกำลังมันจะดีขึ้นคือเราเพิ่มกล่องตัวนี้เข้าไปใช่ไหม ไฟรถมันก็ดีอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันไม่แรงหัวเทียนบางทีรถเก่าใช่ไหมครับ รถเก่าหัวเทียน เสียบ่อย ถ้าเราเพิ่มตัวนี้เข้าไปหัวเทียนรถจะไม่ค่อยเสียนะครับจะวิ่งดีนะครับ บิด คันเร่ง รถ จะ ไม่อืดนะครับรถจะไม่อืด เกียร์4เกียร์3เกียร์4ไม่อืดนะครับผมบอกได้เลยเกียร์3เกียร์4ไม่อืดนะครับ ถ้าเพิ่มกล่องตัวนี้เข้าไปนะครับ เนี่ยกล่องตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาไม่กี่บาทหรอกครับกล่องตัวนี้นะครับมาเพิ่มกำลังให้รถจะวิ่งดีกว่าเดิมนะครับ คือถ้าเราปิดไว้อย่างเงี้ย ใครก็ช่างนะครับถึงสมมุติว่าเราจอดไว้ที่สาธารณะตลาดนัดตลาดอะไรก็ช่างนะครับ เราปิดสวิตช์ตัวนี้ปั๊บ แล้วก็ถอดกุญแจตัวนี้ไป ถอดกุญแจ ปิดสวิตช์หรือสมมุติว่าเราเปิดกุญแจเราลืมไว้ใช่ไหมเปิดไว้บ้านเนี่ย มีคนไปสตาร์ทรถเล่นเนี่ย ไม่มีติดนะครับ ไม่มีติดเพราะว่าเราปิดสวิตช์ไว้อยู่คนยืมอ่ะ คนอยากยืม ยืมบ่อยเราขี้เกียจพูดใช่ไหม คนส่วนมากจะยืมรถเราบ่อยขี้เกียจพูดขี้เกียจนั่นน่ะใช่ไหมเราก็ทำสวิตช์หลอกไว้แล้วเราก็ปิดสวิตช์ไว้ แล้วกุญแจก็ คอยยืมก็เอากุญแจให้ไปนะครับ ให้ไปพอไปเปิดสวิตช์สตาร์ทไม่ติดก็บอกว่ารถเป็นนั่นเป็นนี่ยังไม่เอาไปทำเลยมันก็เลิกยืมครับถ้าเราหวงรถถ้าเรา หวงรถนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ผมก็มารีวิวแค่นี้แหละครับคือทำสวิตช์หลอกขึ้นนะครับ กันคนยืมรถนะครับกับเพิ่มกล่องเพิ่มไฟนะครับให้รถนะครับ อย่าต่อผิดสายนะครับ คือสายเนี่ยมันจะมีสาย สีน้ำเงินแถบสีชมพูอยู่เราต้องต่อสายนี้นะครับ มาใส่สายสีแดงนะครับ แล้วสายสีดำ มาต่อเข้าสวิตช์แล้วก็อีกสับสายสีเนี่ยสีดำนั่นแหละแต่ผมใส่เป็นสายสีแดงเนี่ยลงมาใส่ตรงนี้นะครับเพราะฝั่งนี้มันเป็นดำเราต้องใส่แดงเราจะจำง่ายนะครับ ใส่มานะครับ เข้า อย่าไปต่อ สายนี้นะครับให้ต่อสายนี้นะครับให้ต่อสายข้างหน้านะครับอย่าต่อสายข้างหลัง นะครับหรืออย่าไปต่อใส่ ไอ้ นั่นนะครับ ให้ต่อแบบผมนี่นะ ต่อแบบนี้นะครับผม กล่องนี้จะเพิ่มกำลัง ไฟ นะครับช่วย รถไม่สะดุดนะครับเวลารถใครอ่ะ วิ่งไป เวลานั้นอ่ะมันจะมีสะดุดนะครับ สะดุดบ้างอะไรบ้าง เราไม่อยากให้สะดุดก็ต้องทำแบบนี้นะครับถ้าคนไหนเอามาเลย ก็เอามาใส่ได้เลยครับไม่ต้องเพิ่มสวิตช์ก็ได้ถ้าใครไม่อยากใส่สวิตช์นะครับแต่ผมเอามาแล้วผมใส่สวิตช์ด้วยอันนี้คือผมขี้เกียจพูดกับคนมันชอบมายืมรถนะครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับ